ครับหลวงตา
เออเจริญพร
เฮ็ดอย่างน้อนะครับนะ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งโตกันเด้อ
อันเห็นวัดอย่างน้อครับนี่
ยังว่ามันฝัน
ฮะ
ฝันมือก้อนเนี่ย
วัดวัดนะครับนี่
พญานาค
โอ้หลวงตาฝันนิมิตฝันเห็นพญานาค
มันฝันเห็น เห็นนี่สิฝันว่าเป็นขึ้นมา
ครับ
ฝันว่ายาวว่าสิว่ายาวว่าเห็นนาคน้อย ก็หลวงพ่อมาจำภาษานี่ภาษานี่เนาะ ก็เลยว่าทุกอย่างเกิดขึ้นมานี่ คือความฝันนั่นหลวงตาบ่ได้เอาเงินในหมู่บ้านเดี๋ยวบ่ได้แพร่ปัจจัยทั้งสิ้น มีทุกสิทธิ์โอนมาให้ก็มาสั่ง มีเฮ็ดสั่งนี่เห็นมา คือปัจจัยหลวงพ่อเบิด ที่นี่ก็เลยมื้อก่อนนี่มาฝันเลยโยมสามคนบ้านเนี่ยมาเฮ็ดให้ ฝันว่าหลวงพ่อยางมาป้าหุ่นละ
ครับ
ยางมาเถือกฝันเห็นนาคน้อยเด่นน้ำถึงสี ก็เลยสงสารเลยหลวงพ่อเลยยืนเบิ่ง ยืนเบิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยเดินมาข้างในอีกเทือบอะเทือบบ้านหยายื่น
ครับ
ก็เลยฝันเห็นพอ พญานาคกับเมีย เมียกับโตสีบัว บ่ยืนเบิ่งได้ซุ่มนี่เห็นยังกันเนาะพญานาคตัวผู้เนี่ย ก็ตัวสีเขียว ก็เลยมุดขึ้นมุดลงฮอดสามเดือนเดือนสี่ผู้เมียบ่บ่ขึ้นเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวบ่เลยเดินหนีพญานาคเลยดึงแขนหลวงพ่อไว้ ว่าหลวงพ่อจะว่าไปเด้อยกมือไหว้หลวงพ่อนะ มือไหว้ที่เสียไหว้สิเลยว่าหลวงพ่อ ขอแน่ว่าเอาผมขึ้นมาจากใต้ดินแน่ บ่อยู่ข้างล่างมันสกปรกปวด ก็เลยว่าเออเดี๋ยวหลวงพ่อเบิ่งปัจจัยหลวงพ่อเด้อว่าเราบ่เฮ็ดให้ดอกบ่ยุ่งบ่เกี่ยวกันก็หลวงพ่อเฮ็ดให้มาจึงได้หยังหลวงพ่อให้เบิด เฮ็ดดินนี่ทองนี่สมบัติเก่าอยู่นี่เนี่ย
อืม
เพิ่นอยากขึ้นให้ว่าหลวงพ่อเลยตัดปัญหาว่าหลวงพ่อไปจะได้ของเจ้าดอกเจ้าไปใส่ของเจ้ารถ หลวงพ่อมีกิเลสปานนั้นบ่ยากหลวงพ่อเฮ็ดได้ขึ้นเรื่อยๆเอาขึ้นเฮ็ดภาพเหล็กโค้งเหล็กขึ้นก่อนบ่ได้มาอยู่เลย
ครับ
ว่านผมก็ลิ้นๆเฮ็ดหมู่บ้านเนี่ย ลิ้นๆยกไปมันบ่งามบ่เคยเฮ็ดเที่ยได้มันดอก ก็เลยยกไปตั้งเสร็จก็เลยยางมาเกี่ยวหมากผู้ไทยรถหมู่บ้านนี่เด้
ครับ
พอไม่ไม่เลยล่ะหมู่บ้านยางมาปุ๊บเพิ่นเลยบอกว่า เอาสิหลวงพ่อ มาสิจิตใจอะบอกว่าเอาขึ้นเครื่องตัวพ่อ เพิ่นเลยบอกว่าหลวงพ่อเห็นว่าเป็นเนี่ยก็เลยมานั่งสังเกตภาพตามตามความคิดอะ
อืมครับ
เพิ่นว่าเดี๋ยวนิมิตให้เอง
ตามนิมิตฝัน
นี่แหละ
ก็เฮ็ดตามนี้
เฮ็ดตามนี้เลยเนี่ย เดินเลยเบิ่งแหม
เพิ่นเพิ่นบอกว่าจังไดก็หลวงพ่อถ้าเอาเพิ่นขึ้นมานี่เพิ่นสิให้
ให้ทุกอย่างเลย
ของของเพิ่นที่อยู่ใต้ดินนี่เพิ่นเพิ่นสิให้
แมนแมน แมนเดี๋ยวนี้ก็ได้ละครั้งมาแล้วมาล่ะ
อืมครับ
ทองสมดิษได้มาแล้วทีนี้ว่าอย่าให้หลวงตาหลวงตาระบาบ่เอา เลขก็บ่เอา สมบัติเจ้าข่อยก็บ่เอา ก็คือเก่าหลวงตามีเงินอยู่แปดร้อยบาทปัจจัยอ่ะเลยไปซื้อเหล็กก็เบิดเลยเบิดเลยเนี่ยบ่มีกาแฟฉันนี่เนี่ย
ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วให้แม่ออกคุณไม่เฮ็ดให้มัดหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
ฝนตก ตอนเช้าเด้มัดเหล็กหาไปอีกลมมาวีวีเอาไปตั้งโค้งนี่แหละตั้งอยู่นั่นแหละกินมอนยางมาแหละ
ไปมันเป็นแบบใด
จะเบิ่งบ่
เดี๋ยวให้เบิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินมาตอนแรกว่าจะโตยาวถึงสามสิบเมตร
อืมครับ
ทีนี้เพิ่นเลยบอกใจอยู่ท้ายรถว่า เอาสิหลวงพ่อ ในโลกนี้ในแผ่นดินไทยบ่มีดอกพญานาคขึ้นเครื่องโต นี่ก็เลยเฮ็ดตามมันเนี่ยนั่งวาดภาพอยู่เลย
อืมครับ เฮ็ดแบบนี้เนาะ
อืม ว่าพื้นเลขมันบอกมาแล้วล่ะ แต่หลวงพ่อคูณเลขบวกเลขบ่เป็นเงียบฝัน แม่นไปเบิด ถึงเบิดแต่มาว่าทีละสามตัวเลยนี่ย้ายนี่ก็ถือเนี่ย ช่วยถามมือได้
อืมครับ
คือความฝันนี่เป็นสิ แต่งูสองตัวนาคสองตัวขึ้นมา เพื่อเขาตีให้ในหลวงหลวงพ่อบ่ได้เลขนะ
ครับ
ตีว่าเป็นก็เจ็ดสองสองเจ็ดกับแปดห้า มือก็เลขออกเจ็ดแปดเก้าเนี่ย เห็นไหม ย้ำสองที่ละหลวงพ่อโทรบอกไปโยมบทโยมแต่งขันเบนขันหาขันหนึ่งเด้อไว้ในศาลาแล้วก็ขันเก้าขันหนึ่งให้หลวงพ่อปู่เขียว
อืม
ให้หลวงพ่อขันเก้าที่นี่ย้ายคนดำเนี่ยมาหมู่บ้านมาบ่นี้ที่เว้ากันเนี่ย แต่ว่าแต่งขันแปดพร้อมเด้อหลวงพ่อ ยายนี่เลยโทรศัพท์ไปหายายหมอดูก็เลยบอกว่านั่นแหละเขาบอกเลขเก้าวันนั้นบ่แม่นหรอกหลวงพ่อเราบอกแต่งขันเจ็ดขันแปดขันเก้า มันก็ออกมาเนี่ยเจ็ดแปดเก้ายายนั่นถือสามตัว
อ๋อ งวดก่อน
งวดที่แล้วมั้งเนี่ย
ครับ
แปดเก้าเนี่ย
ของ ของงวดนี้ได้
ทุกงวดเนี่ย
หลวงตาเพิ่น
งวดนี้มันต่อฝันแล้วว่า มันก็มี ยังไงฮะหลวงพ่อก็ยานอาบัติเนาะ
ครับฝันจังใดครับ
ก็ ยังไงล่ะเพิ่นว่าให้มันไม่ต้องหดมือไหมแต่ว่าย้ายแล้วเราฝันต่องวดแล้ว
อืม
เลยไปจ้างหนังมาสองหมื่นเมื่อกี้นี่
ก็เล่าเล่าความฝันกันเลยครับหลวงตา
เอาเอาที่ย้ายฝันนะครับที่ว่าฝันต่องวด
มันก็ฝันต่องวดก็นาคมาสองตัว
อืม
แต่ยายเนี่ยเราตีไว้เราได้แล้วเราบอกว่าอย่าพูดได้เลขมันนี่บอกให้มันนี่บ่ดังนะ
โอ้ อืม
เราตีสองเจ็ดเจ็ด เจ็ดสองแล้วก็แปดห้า
สองเจ็ดเจ็ด
แม่นเพราะนาคสองตัวเด้
เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดห้า
แปดห้า
โอ้แปดห้า
แปดห้าสองเจ็ดเจ็ดแล้วเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ด แค่นั้นเลย
อ๋อแค่นั้น
อืมนี่ไปเบื้องภาพบ่ล่ะ
ไปเบิ้งไปเบิ้งหม่องที่
เอาเอาไปไปไปเบิ้งหม่องที่ว่าที่เอาเพิ่นขึ้นมาที่สร้างนะครับ
จะสร้างนะครับ
เนี่ยฝันก็ฝันเนี่ยนั่งเนี่ยเป็นบอกเลยเฮ็ดเฮ็ดว่าเป็นเนี่ยนะเฮ็ดจังไดหลวงผมมาอยู่น้ำหลวงตาอยู่แล้วเพราะหลวงตามันมีหลายที่พนะว่าโอ้ย
ส สเก็ตภาพ
ยังมันย่องกันนะ
สเก็ตภาพตามความฝันเนาะหลวงตา
แมนแมน
ตามตามนี้ไป
เดี๋ยวไปเบิ้งนะครับ
เคยเห็นหน้าขึ้นขึ้นขึ้นโตว่าแผ่นดินเนี่ยบ่เคยมีว่าจะไปวัดมา นี่แหละหินวัดแรก
เดี๋ยวไปเบิ้ง
หางมันอยู่ใต้พื้นดินหมดล่ะ
อืม
คือว่าหลวงตาผู้ประเทศสั่งหางก็ มันว่าขึ้นแค่นี้ได้เนี่ยนี่
อืม
บ่เคยเห็นหน้าเฮียไหม
ตรงนี้เป็น ป่าช้าเก่าเป็นเมืองเก่าบ่ครับหลวงตา
ก็รู้ว่าหลวงพ่อคนบ้านไผ่เด้มาบวชได้พรรษาอยู่
คือว่า
เนี่ยหลวงพ่อสร้างมาเพิ่นบอกให้สร้างเงินนี่หลวงพ่อเงินที่สร้างประตูโขงมัน
มี คือว่ามีฮอดถ้ำครับ
มีมีมีเบิดต้องให้คนโบราณบอกครับหลวงพ่อจ่องอ๋อฟัง
เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องที่ที่ต่างเราก็เดี๋ยว
ที่หลวงพ่อสร้างเมื่อนะหลวงพ่อสร้างอีกนี่เลย
ตัวเลข ตัวเลขที่ขึ้น
เป็นนิมิตเอาไว้เบิดเลย
ตัวเลขที่ขึ้นให้เบิ่งนะครับขึ้นหน้าจอให้เบิ่งตามที่
อืม
หลวงตาเราเราเรื่องความฝันของยายที่เราถือเราฝันตรงหมดแล้วเนาะ
ฝันตัวงวดเลย
ตัวเลขก็คือจะมีขนาดนั้นแล้วเนาะหลวงพ่อเนาะ
มีสำเนียงแหละ
สองเจ็ดเจ็ด
พอหลวงพ่อบ่เล่นหลวงพ่อเล่นหลวงพ่อ
สองเจ็ด ห้าแปด
สองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ด
ก็ได้
แล้วก็ห้าแปด
ห้าแปดแปดห้าแล้วก็สองมันไม่มีหลักสองตัวตีมัน
นาคสองตัว
เที่ยวคู่กันมา
พญานาคบ่ครับ
พญานาค
พญานาคสองตน
งูใหญ่แหละว่าไงงูใหญ่แหละเออพญานาค
พญานาคก็เจ็ดแล้วครับ
เพราะฉะนั้น
ก็สองเจ็ดเจ็ดนี่แหล้วก็ถึกแล้วละครับหนึ่ง
ผัวเมียเราเราก็ตีถือแล้วเนาะ
ว่านายกเด็กอย่างนี้ไปเลยยกสองเท่าพอนั่งเรายกอยู่บนฝนตกเลยก็ล้มมือมือมาเลย
พญานาค สองตัวขึ้นมา
เพราะว่าหลวงพ่อว่าท่านเหตุดีนะ
สองตัวกับสองพญานาคก็ตีเป็นน้ำเจ็ด
อืม
สองสองเจ็ด
มันไกลฮอดมือมากใครอยู่
สองเจ็ดเจ็ด ทั้งสี่ก็ได้
ไกลฮอดมือมากใครอยู่
เดี๋ยวจะมาตามไปครับใกล้ๆมือ
มันบอกทุกงวดเพราะว่าเพราะว่ามัน หลวงพ่อตีเลขกูเป็นบ่เคยเล่นเลข
ครับ
บอกไงเลยหลวงพ่อบ่มา
แต่ให้โชคแดงเนาะหลวงตา
อืม
ให้ โอ้ใส่ใส่เป็นว่ามีกองฉ่ำอหย่างนะครับ
อยู่นี่อยู่นี่เลยตรงนั้นนิมิตเอาตัว
นี่บ่ครับ
โอ้
โอ้นี่บอกพญานาคแล้วนี่กำลังปั่น
เฮ็ดว่าว่าเฮ็ดบ่เป็นเนี่ยเป็นผู้ใหม่แล้วเพิ่นมาอยู่แล้วนี่โค้งนี่เด้ นั่นหางชุดนั่น
โอ้ขึ้นโค้งไว้
อันนี้หัวบ่ครับเนี่ย
หัว
ทั้งอันนี้หัวเพิ่นบ่
แม่น
โอ้นี่สิเฮ็ดทางหัว
โอ้นี่ทางหัว
นี่หางชุดนี่แต่ว่าเมื่อวานยกเด็กมาหลวงพ่องอแห้งเบิดพุ่นเลยน่ะอยู่จังไม่อยู่
โอ้ คือจังซี่โอ้ขนชิงลุก
หางลงดิน
ขนชิงลุก
ลูกว่า
ผมว่าตามนี้ฝันนี่พญานาคนี่เพิ่นอยากขึ้นมาขึ้นมาให้เห็นเห็นแค่ครึ่งตัว นั่นบ่ครับ
เออเออ
เพราะว่าอันนี้ฝังลงดินไว้
แม่นหางอยู่ใต้ล่างมุ่นน่ะ
โอ้หางอยู่หางอยู่ในดิน
หางเพิ่นก็อยู่ใต้ล่างใต้เนื้อดิน
แล้วก็โค้งนี่ไว้คนอธิษฐาน
ทางใต้นี่นะ
เออหลวงหลวงพ่อมีปัจจัยแปดร้อยที่ซื้อเหล็กก็เบิดเลยเบิดเลยเจียงตับเลยเหรอ
อืม
กูไม่เฮ็ดไหม เศร้ามาเฮ็ดเลยไหม
โอ้ ในนิมิตฝันน่ะไปคุ้มหลวงพ่อเลยว่ามาเฮ็ด
ผมเป็นยกเนี่ยอยู่นี่เลยน่ะ
โอ้เพิ่นอยู่นี่เลยบ่ครับ
เนี่ยหมายความว่าสิมีหนักหน่อยตีเอาเด้อ
นะครับ
คือปืนทอมนี่แหละ ปลาที่แหละ มีน้ำอีกสี่อยู่นี่นาคน้อยไปเลยกี่ต้มเนี่ยหลวงพ่อยางไว้พี่ เอาเสร็จเอ้าเวลาไม่เฮ็ดอย่างนี้ได้ถามเนาะ
ครับ
แต่ว่าบ่ปากเงยหน้าขึ้นเบิ่งแต่เป็นนาคตัวสีเขียว นี่ก็เลยเห็นพ่อแม่อยู่นี่ นี่หน้าบ้าน นี่อยู่หมองนี้เลยล่ะ เสร็จแล้วก็เลยเห็นพ่อเห็นแม่มุดขึ้นมุดลงฮอดสี่เทียเทียที่สี่นี่ บ่ขึ้น มุดลงดินแล้วขึ้นมา มุดลงดินขึ้นมาสามเดือน ที่นี่หลวงพ่อเลยย่างกลับ เป็นดึงแขนหลวงพ่อไว้ดึงไว้เนาะ ดึงเมื่อไหร่หลวงพ่อเลยหลวงพ่อเอ้ยใส่เนี่ยพอดีผมนั่งถามหลวงพ่อโดนแล้วผมอยากขึ้นมากกะลามันสกปรกปวด อยากขึ้นมาโปรดญาติโยมหลวงพ่อจะได้ยังเอาให้เบิดไปนะว่า
อืมครับ
เดี๋ยวเวิง
อันนี้เฮ็ด มองที่ตามในความฝัน
ตามนี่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 
ตามตามที่นิมิตเห็น
ความฝันเพิ่นอยากอยู่นี่บ่ครับหลวงตา
ที่เป็น ที่เป็นรูปร่างแบบนี้
แมนแมนแมนอยู่นี่เลยเนี่ย
เพิ่นอยากขึ้นอยู่ตรงนี้เลย
ฝันอยู่นี่เลยแต่ว่าหลวงพ่อจองว่ามีธรรมอยู่นี่
อืมทำ
มีพระธุดงค์มาหลายเทื่อแล้วแต่หลวงพ่อมาจากภาษาไม่ว่าของดีอยู่นี่แมนเบิดเลย
ครับ
อยู่นี่
เอาเพิ่นอยากขึ้นมาเพิ่นว่าสิ เอาของขึ้นมาให้พร้อม
อืม
กะนี่ละตัวเลขนี่ละเนาะก่อน
ก็สิแม่นก็สินี่ละ
เออ
นี่หลวงพ่อเลยย่อมาเลยยกมายกมาหลวงพ่อได้ยกเลยยกเท่าเท่ากันละยกลากมาได้เอา
หลวงพ่อมีหลังจากนิมิตฝันแล้วตื่นขึ้นมีเงินอยู่แปดร้อย ไปไปซื้อเหล็กมาเฮ็ดให้เลย
แมนเบิ่งปัจจัยกัน ซื้อเหล็กเมตรให้เลยเบิดเงินเลย
โอ้ครับ
กาแฟผมมีกินเลย
อ๋อ หามีญาติโยมเพิ่นอยากสั่งซอยเนาะ
แล้วก็มาคุ้มย่ายดำๆมานั่งอยู่นี่ เอาพญานาคขึ้นแล้วมันขึ้นมันขึ้นเราไปนอนแล้วว่าลงมือครับไปร้อยทุ่ง ที่ว่า นั่นแหละเสร็จแล้วเลยว่าอยากได้เบื้องหนังหลวงพ่อเลยไปจ้างหนังใหม่สองหมื่นอยู่เนี่ย
ไปจ้างหนังไปแล้ว
จ้างไปเลยก็มาโยมมาพอดีมานั่งเนี่ย
ครับ อ่ะ
แองใบผู้ใบผู้ใหม่
ไปสร้างแล้วสิเป็นรูปร่างแบบนี้เนาะ
แมนนี่หางอยู่ใต้พื้นดินพญานาคกูนะ
ครับ
หรือว่าหลวงพ่อบ่มีเงินนี่ต่อหางอยู่เนี่ย
<laughs> ช่วงนี้ช่วงหาง
เพิ่นอยากขึ้นมาส่ำนี้ละมั้งเนาะ
อืม
ปุ่นอันนี้จะเป็นช่วงหัว
แต่มันเห็นสเก็ตภาพบ่เคยวาดเรือเลยหลวงพ่อบ่เคยเป็นจางเนาะ ก็เฮ็ดไปโดนหลวงพ่อขึ้นเองไปนะ
ใช่บ่ค่อยเห็นเนาะเป็นโค้งเหล็กอยู่บ่ทันได้นั่นแต่ว่า หลวงพ่อก็เอามีผ้าเหลืองเนาะ
เฮ็ดแบบ
แล้วก็
แบบธรรมชาตินะครับเฮ็ดแบบ อันนี้ปั้นขึ้น
เป็น
เฮ็ดโค้งขึ้นตามนิมิตความฝัน
ขันขันห้าขันแปดเนาะ
แม่นแล้วก็ไปแยกออก
โอ้นี่เพิ่น
มาขอ สร้างขอสถานที่
เฮ็ดขึ้นมื้อนี้แล้วบ่ครับหลวงตาเนี่ย
เอามาตั้งเมื่อวานนี้เมื่อวานเนี่ยฝนตกลมมาแห้งบางบางมันจะถูกบางลมมาเนี่ยลมมือที่แล้วมาว่าแปดเจ็ดแปดก็บอกให้แต่งกันหากันแปดมา ใส่กันเก่าอีกตัวหนึ่ง ที่เจ็ดแปดเก้าย่ายนี่ว่าขึ้นมาเจ็ดที่แล้วสี่เบิดเลยมั้ง
แม่นะครับ
เออ
ที่บ่ได้มา
เสียเงินมาอยู่ว่าสนุกคือมีแต่แล้วยังมีด้วยว่าสนุก
วันนี้ก็ได้ตามนี้นะหลวงตาเนาะ
อืมอืม
สองเจ็ดเจ็ด
เออ
กับสองสองเจ็ดกับห้าแปด
ใหญ่ ใหญ่ดูตาบัดได้เหรอ
ครับผมนี่ผมตีเองหลวงตา
อืม
สองเจ็ดเจ็ดกับสองสองเจ็ดแล้วก็ห้าแปด พี่น้องเป็นตัวเลข นิมิตฝันของหลวงตานะครับฝันเห็นเห็นพญานาคเกิดมาสองสองตนเนาะ
พญานาคพญานาค สองตัวลูกตัวหนึ่งแล้วก็
ครับสองตัว
แม่พ่อแล้วยายเลยก็มาฝันนี่ยายไม่ออก
ก็เลยตี
ในบ้าน
ครับก็เลยตีได้ตามนี้นะครับ
แม่นพญานาคโสโตตีสองเจ็ดเจ็ดสอง เลยเย็ดหัวสามเสียนไปเลยลูกกับแม่ท่าสีตัวเดียวกันมีพูนพอเดี๋ยวมาแต่งเราไม่เบิดละ
อืมครับ
เราเจียมมาเจียมแต่บ่ เฮ็ดให้เป็นขึ้นมาอยู่กันนะว่าสุกปกว่าสั่นได้ให้ทุกแนวละ
เพิ่นอยากขึ้นมาโปรดภัย
อยากขึ้นมา เพราะว่ามันให้ทุกอย่างทุกแนวละลูกตายได้ยังเอาให้เบิดหลวงพ่อเลยว่าโอ้ยกูบ่อยากได้หรอกของเจ้าว่าซั่นหรอก
สำหรับ นิมิตฝันของหลวงตาเด้อนะครับหลวงตาน้อยนะครับฝันเห็นพญานาค
เนี่ยย่างมานี่แหละเนี่ยย่างมานี่ย่างมาร้อนๆนี่แหละ
สองตนนะครับขึ้นมาก็ ตีได้แปลได้ก็คือสองเจ็ดเจ็ด
นี่ย่างมาร้อนๆนี่แหละพ่อพญานาคเหยียบขี้ตมเรียนน้ำสีอยู่นี่
สองสองเจ็ด ห้าแปดนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้
เลี้ยวมานี่ก็เลยเห็นพ่อกับแม่อยู่เนี่ย
นะครับก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับผมในเมื่อวันที่
หน้าบ้าน
หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อย
ก็เลยดึงแขนไป
หกสิบห้านะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับ
เลยว่ายกมือไหวโอ้ยหลวงพ่อเอาขึ้นแน่ๆมัน